สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะกับคุณ KruMay Sukanya ละมูลนะคะ นะคะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอนักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายตนเอง ออกไปข้างนอกก็คือสวมแมสและล้างมือบ่อยๆนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ อยู่ในบ้านก็คือว่าดีที่สุดแล้วเนาะ และเราจะได้พบกันในเร็วนี้นะคะ ทีนี้เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตค่ะ บทที่ 1 กลุ่มสิ่งมีชีวิต ซึ่งบทที่ 1 กลุ่มสิ่งมีชีวิตนี้เราเรียนไปแล้ว 2 เรื่องก็คือ 1. การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต 2. ความหลากหลายของพืชนะคะ และวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่ 3 ก็คือความหลากหลายของสัตว์ค่ะ เรามาดูค่ะ ความหลากหลายของสัตว์ นักเรียนเคยสังเกตไหมว่าบริเวณรอบบ้าน โรงเรียน ชุมชน หรือแม้แต่นักเรียนออกไปข้างนอกนั้น นักเรียนจะพบสัตว์ต่างๆมากมาย เช่น สัตว์ที่มีขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ สัตว์ที่อยู่บนบก อยู่ในน้ำ สัตว์ที่มีขาและไม่มีขานะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถศึกษาลักษณะของสัตว์ ได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นนะคะ นักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยได้จัดกลุ่มสัตว์ออกเป็นกลุ่มนะคะ โดยเขาใช้เกณฑ์ในการจัดกลุ่มนี้ก็คือใช้ลักษณะการมีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ ในการจัดแบ่งสัตว์นะคะ ออกเป็น2กลุ่มใหญ่เลยก็คือ 1. สัตว์มีกระดูกสันหลัง 2. สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะเรามาดูกันค่ะ สัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ มีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะ เรามาดู กลุ่มแรกเลย สัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ ลักษณะสำคัญของเขาเลยนะคะ ก็คือเป็นสัตว์ที่มีกระดูกเรียงต่อกันเป็นข้อๆค่ะ ทำหน้าที่เป็นแกนกลางอยู่ภายในร่างกายของเรานะคะ ส่วนเรื่องที่2ก็คือ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกแข็งเป็นโครงสร้างของร่างกายนะคะ ลำตัวของเขาก็เลยมีลักษณะที่อ่อนและนิ่มนั่นเองค่ะ เรามาดูค่ะทีนี้เรื่องต่อไปก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลังนั้น ยังแยกออกมาเป็น แบ่งออกมาเป็นเรื่องย่อยให้เราได้อีกนะคะ ก็คือมีทั้งหมด 5 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือ ประเภทแรกประเภทที่ 1 กลุ่มปลาค่ะ กลุ่มที่ 2 กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มที่ 3 สัตว์เลื้อยคลานค่ะ กลุ่มที่ 4 ก็คือสัตว์ กลุ่มนก และกลุ่มที่ 5 คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะเรามาดูค่ะ ลักษณะของเขานะคะทั้ง5ประเภทนี้เขามีลักษณะที่สำคัญกันอย่างไรค่ะในแต่ละกลุ่มนะคะเรามาดูกลุ่มแรกเลยนะคะ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มปลาค่ะ ปลานะคะ ลักษณะสำคัญของเขาเลยนะคะ เขาจัดเป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะ นะคะ รูปร่างของเขาเรียวยาวนะคะลำตัวค่อนข้างแบน เขาใช้ครีบในการว่ายน้ำและทรงตัวนะคะ การหายใจของเขาคือเขาใช้เหงือกในการหายใจนะคะ ก็จะเป็นพวกปลาทุกชนิดเลยนะคะ จะอยู่ในสัตว์กลุ่มนี้เนาะ เรามาดูกลุ่มที่2คือกลุ่มสะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ ลักษณะสำคัญของเขาคือ 1 เป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะ เขามีขา2คู่ ไม่มีขน ไม่มีคอนะคะ ผิวบางและไม่มีเกล็ดค่ะ ตาโปนและกลมนะคะ การเคลื่อนที่ของเขาคือเขาใช้ขาในการเคลื่อนที่ค่ะ การหายใจนะคะ ตัวอ่อนจะหายใจโดยการใช้เหงือกค่ะ ส่วนตัวเต็มวัยจะหายใจโดยการใช้ปอดและผิวหนังนะคะ ตัวอ่อน เอ้าทำไมตัวอ่อนหายใจโดยการใช้เหงือกคะ เคยเห็นลูกอ๊อดไหมคะ ลูกอ๊อดเนาะ นี่นะคะ พอลูกอ๊อดพอมีการเจริญเติบโตลงมาก็จะกลายเป็นกบนะคะ ก็จะอยู่ในสัตว์กลุ่มนี้แหละค่ะกับสัตว์เทินน้ำเทินบกนะคะเรามาดูกลุ่มที่3ก็คือ สัตว์เลื้อยคลานนะคะ ลักษณะสำคัญของเขาก็คือเป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะ ผิวหนังหนา มีเกล็ดแข็ง ปกคลุมลำตัวนะคะ บางชนิดมีกระดองแข็งหุ้มลำตัว การเคลื่อนที่ของเขาก็คือเคลื่อนที่โดยการใช้ขาค่ะ ยกเว้นงูนะคะ งูเคลื่อนที่โดยการใช้ เคลื่อนที่โดยการอะไรคะ การเลื้อยนั่นเองนะคะ และสำคัญเลยกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนี้หายใจโดยการใช้ปอดค่ะ เดี๋ยวมาดูกลุ่มที่ 4 ก็คือกลุ่มนก ลักษณะสำคัญของกลุ่มนกเลยนะคะ จะจัดเป็นสัตว์เลือดอุ่นค่ะ เขามีขา2ขา และมีขาที่และมีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้าด้วยนะคะ นอกจากนั้นเขายังมีปีก1คู่ ซึ่งปีก1คู่นี้ทำหน้าที่อะไรคะนักเรียน มีใครตอบได้บ้าง ปีก1คู่นี้ใช้ในการ บินนั่นเองนะคะ มาดูลักษณะสำคัญต่อไปเลยคือร่างกายของเขาปกคลุมด้วยขนเป็นแผงค่ะ และเป็นปุย ปากจะเป็นจะงอยแหลมนะคะ กระดูกเขาค่ะ นอกจากนั้นกระดูกเขานะคะ โครงกลวงและเบา เพื่ออะไร เพื่อที่จะเขาบินใช่ไหมคะ น้ำหนักในการบินนั่นเองเนาะ การเคลื่อนที่ของเขาคือเคลื่อนที่โดยการเดิน บิน กระโดด วิ่งนะคะ เขาหายใจโดยการใช้ปอดนั่นเองนะคะ ครูก็จะมีตัวอย่างมา โอ้นี่ไง ครูยกตัวอย่างก็คือเพนกวิน ไอ้นกกระจอกเทศ นกเขา นกเขาและนกเรา ครูก็ไม่เข้าใจ ครูให้ไปเป็นนกเขาแล้วกันเนาะ แล้วก็เป็ดค่ะ เป็ดไก่นะคะ ห่านหรืออะไร ประเภทนี้ จะอยู่ในประเภทนกค่ะ นะคะเรามาดูกลุ่มสุดท้ายเลยก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะก็คือเป็นลักษณะสำคัญของเขาคือเป็นสัตว์เลือดอุ่นค่ะลักษณะพิเศษเขามีลักษณะพิเศษด้วยนะคะกลุ่มนี้ก็คือตัวเมียจะมีอะไรคะ จะมีต่อมน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงลูกอ่อนนั่นเองนะคะเขาจะมีขนเป็นเส้นผมปกคลุมตามร่างกายนะคะมีหูและมีใบหูบางชนิดมีขาบางชนิดไม่มีขาเขาเคลื่อนที่โดยการเดินวิ่งกระโดดบางชนิดบินได้บางชนิดว่ายน้ำได้และ เขามีการหายใจโดยการใช้ปอดผู้ยกตัวอย่างก็คือมีวาฬจิงโจ้ตุ่นปากเป็ด ค้างคาวอ้าวคุณครู วาฬทำไมไม่มาอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมล่ะคะ ครูตอบให้เลยค่ะวาฬไม่ได้เป็น สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มปลานะคะ จะมีวาฬและโลมานะคะวาฬและโลมาเนี้ยนะคะ จะอยู่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเพราะอะไรนะคะเพราะวาฬนะคะวาฬโลมาตัวนี้นะคะเขาจะหายใจโดยการใช้ปอดนอกจากหายใจโดยการใช้ปอดแล้ววาฬกับโลมานะคะเขายังตัวเมียนะคะยังมีต่อมน้ำนมนะคะไว้สำหรับเลี้ยงลูกนั่นเองนะคะ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะทั้ง5ประเภทนี้ครูก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะเรามาดูค่ะ ต่อไปก็คือสัตว์ ความรู้เพิ่มเติมค่ะ ความรู้เพิ่มเติมของสัตว์เลือดเย็นกับสัตว์เลือดอุ่นค่ะ นักเรียนสงสัยใช่ไหมคะเมื่อกี้นะคะลักษณะของสัตว์แต่ละกลุ่มเมื่อกี้เนาะสัตว์เลือดเย็นกับสัตว์เลือดอุ่นนะคะความรู้เพิ่มเติมที่นักเรียนจะได้รู้กันวันนี้นะคะสัตว์เลือดเย็นเขามีลักษณะเป็นแบบไหนก็คือสัตว์ที่มีอุณหภูมิในร่างกายเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมที่อาศัยอยู่ก็จะมีอยู่3ประเภทเมื่อกี้ก็คือสัตว์กลุ่ม ปลากลุ่ม สัตว์เลี้ยงไม่ใช่กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานและกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเองส่วนสัตว์เลือดอุ่นก็คือสัตว์ที่มีอุณหภูมิในร่างกายคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมที่อาศัยอยู่ก็จะมี2กลุ่มก็คือกลุ่มนกและกลุ่ม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองค่ะ เรามาดู สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะก็จะแบ่งออกเป็น8กลุ่มย่อยนะคะก็คือ กลุ่มที่1ฟองน้ำกลุ่มที่2สัตว์ที่มีลำตัวกลวง3หนอนตัวแบน4หนอนตัวกลม5สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง6สัตว์ทะเลผิวขรุขระ7หอยและหมึกทะเล8สัตว์ที่มีขา เป็นข้อนะคะทีนี้ลักษณะสำคัญของเขาเป็นแบบไหนเรามาดูกันค่ะเรามาดูกลุ่มที่1ก็คือฟองน้ำฟองน้ำเป็นลักษณะของเขาก็คือ1เลยนะคะลักษณะจะคล้ายพืชนะคะเกาะติดอยู่กับที่ลำตัวเป็นโพรงมีช่องเปิดด้านบนมีรูพรุนโดยรอบค่ะการสืบพันธุ์ของเขาก็คือสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศไม่อาศัยเพศคือเป็นการแตกหน่อนั่นเองนะคะ สัตว์ตัวนี้นะคะกลุ่มนี้จะยังไม่มีระบบประสาทเกิดขึ้นนะคะเรามาดูกลุ่มที่2ก็คือสัตว์ที่มีลำตัวกลวงค่ะ ลักษณะของเขาก็คือลำตัวใสคล้ายวุ้นนะคะมีรูปร่างคล้ายทรงกระบอก ตรงกลางของเขาลำตัวจะเป็นโพรงค่ะมีช่องเปิดออกจากลำตัวเพียงช่องเดียวด้วยนะคะการสืบพันธุ์ของเขาก็คือสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะคะโดยการแตกหน่อค่ะตัวอย่างเช่นปะการังนะคะปะการังไม่ใช่พืชนะคะแต่ปะการังจะเป็นสัตว์นะคะ อันนี้คือไฮดราไฮดราจะเป็นการสืบพันธุ์แบบแตกหน่อนะคะตัวนี้ก็จะเป็น jellyfish jellyfish คืออะไรนะคะนักเรียน jellyfish คือ แมงกะพรุนนั่นเองนะคะ เรามาดูกลุ่มที่3ก็คือหนอนตัวแบนค่ะ ลักษณะสำคัญของหนอนตัวแบนเลยนะคะลำตัวเขาจะนิ่มแบนยาวไม่มีขาผิวเรียบไม่เป็นปล้องค่ะ นะคะและระบบหมุนเวียนยัง กลุ่มนี้ยังไม่มีระบบหมุนเวียนเลือดนะคะการสืบพันธุ์ของเขานะคะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศค่ะเขาดำรงชีวิตเป็นปรสิตนะคะมี2เพศในตัวเดียวกันนะคะ ต่อไปกลุ่มที่4ก็คือหนอนตัวกลม หนอนตัวกลมลักษณะสำคัญของเขาก็คือลำตัวนิ่มกลมยาวไม่มีขาผิวเรียบเหมือนกันค่ะไม่ เป็นปล้องนะคะ เรามาดูค่ะไม่เป็นปล้องยังไงเนาะเรามาดู นะคะ เขาจะยังไม่มีระบบหมุนเวียนเลือดเหมือนกันค่ะการสืบพันธุ์ของเขาสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศโดยการเป็นเพศผู้และเพศเมียแยกคนละตัวนะคะสัตว์กลุ่มนี้จะเริ่มมีปากและทวารหนักเกิดขึ้นแล้วนะคะ อย่างเช่นอันนี้เป็นตัวจี๊ดนะคะพยาธิตัวจี๊ดตัวนี้น่าจะเป็นพยาธิ คุณมั่นใจว่าไส้เดือนหรือว่าเข็มหมุดนะคะ เรามาดูค่ะกลุ่มที่5ก็คือสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องค่ะลักษณะสำคัญของสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องเป็นแบบไหนนะคะลำตัวเขาจะกลมยาวเป็นปล้องคล้ายวงแหวนต่อกันนะคะผิวหนังเปียกชื้นมีระบบประสาทและระบบทางเดินอาหารนะคะกลุ่มนี้จะมีระบบประสาทแล้วจะมีระบบทางเดินอาหารแล้วและเขายังมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะคะโดยมี2เพศในตัวเดียวกันนะคะก็จะเป็นไส้เดือนนะคะไส้เดือนจะมี2เพศในตัวเดียวกันส่วนตัวนี้จะเป็นปลิงควายนะคะใช้ดูดเลือดนะคะเวลาใคร ตอนเด็กๆเนาะสมัยเด็กๆครูชอบไปนา เขาก็จะมีคนที่แบบว่าเขาเอาควายไปกินหญ้าแล้วตรงนั้นเป็นหนองคลองบึงควายชอบไปแช่อยู่โอ้ยลุกขึ้นมานะคะปิงตัว ใหญ่ๆเลยนะคะตกลงมาโอ้ยขนลุกครูพูดยังขนลุกเลยนะคะเนี่ยเรามาดูตัวนี้ก็คืออะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นทากดูดเลือดนะคะใครที่ชอบเดินป่าบ่อยๆก็จะเจอตรงนี้นะคะ เรามาดูกลุ่มที่6ก็คือสัตว์ทะเลผิวขรุขระนั่นเองนะคะกลุ่มนี้ลักษณะสำคัญของเขาเลยนะคะตามผิวเขาจะเป็นผิวหยาบขรุขระเขาจะมีสารหินปูนนะคะเป็นองค์ประกอบด้วยเนาะ ใต้ลำตัวเขาจะมีเท้าเป็นหลอดเล็กๆจำนวนมากๆเขาเรียกว่า เท้าท่อนะคะที่ใช้สำหรับในการเคลื่อนที่นะคะเขามีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและมีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเหมือนกันค่ะเรามาดูกลุ่มที่7ค่ะ กลุ่ม หอย และหมึกทะเล มาดูลักษณะของหอยค่ะหอยเขามีลักษณะลำตัวนิ่ม มีเปลือกแข็งนะคะมีระบบหมุนเวียนเลือดนะคะการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเขาเคลื่อนที่โดยการใช้กล้ามเนื้อที่ยืดออกจากเปลือกนั่นเองค่ะเคลื่อนที่ นี่อันนี้คือหอยสเนลหอยทากนะคะมีหอยอะไรเนาะ มันจะหอยเจดีย์ นะคะเรามาดูนะคะลักษณะของหมึกนะคะหมึกก็จะมีโครงแข็งอยู่ในลำตัว เคลื่อนที่โดยการใช้หนวดและก็เขาจะพ่นน้ำนะคะเวลาเคลื่อนที่เขาจะมีการพ่นน้ำออกจากลำตัวนะคะและเขามีการหายใจโดยการใช้ปอดและผิวหนังค่ะมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ มาดูกลุ่มสุดท้ายเลยก็คือ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะ ลักษณะสำคัญเลยก็คือมีขาต่อกันเป็นข้อๆนะคะมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวนะ มีระบบหมุนเวียนเลือดมีระบบประสาทและระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์ค่ะก็คือมีปากมีทุกอย่างก็คือเมื่อมีทวารหนักเขาก็จะเรียกว่าระบบประสาทระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์นะคะการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะครูก็จะแยกออกมาเป็นแต่ละขานะคะ ก็คือว่า มาดูค่ะสัตว์ที่มีขาเป็นข้อมีอยู่6ขาค่ะ6ขาก็จะเป็นพวกมด อะไรอีกคะมีใครตอบได้บ้างนอกจากมดแล้ว มีใครตอบได้บ้างเอ่ยนอกจากมดแล้ว แมงอะไรคะแมงอะไร แมงวัน ผีเสื้อ นะคะแล้วก็ยุงนะคะตัวนี้นะคะทีนี้มาดู8ขาค่ะ8ขาก็จะนอกจากแมงมุมแล้วนักเรียนรู้อะไรบ้างนอกจากแมงมุมแล้วมีนักเรียน มีอะไรอีกไหมคะ แมงอะไรแมงมุมแมง ปล่องนั่นเองนะคะ เห็บนะคะ ก็จะมี8ขา ทีนี้10ขาจะเป็นพวกปู กุ้งนะคะ และสัตว์ที่มีขาเป็นข้อหลายๆขาเลยนะคะ นี่ตัวนี้ก็คือตะขาบ แล้วใครเคยเห็นอีกแถวนี้มีเยอะมากเลยที่สังขะนี่โอ้ยครูเคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ มีอะไร เวลาฝนตกนี่ โอ้โห ครูคิดว่าเป็นกิ่งไม้ร่วงที่ไหนได้ เอ้าทำไมกิ่งไม้เดินได้ ที่ไหน เป็นกิ้งกือตัวใหญ่มากเลยนะคะ กิ้งกือก็จัดอยู่ในสัตว์ที่มีหลายขาเหมือนกันนะคะ สำหรับเรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะ ครูก็ จบไปแล้วนะคะ ครูก็จะมีคำถามให้เรียนได้ตอบคำถามอยู่ประมาณ5คำถามด้วยกันนะคะ ให้เรียนตอบคำถามนี้นะคะทำลงในสมุดนะของนักเรียนนะคะ นะคะ 5คำถามนี้ลงไปในสมุดของนักเรียนเนาะ และส่งก็คือจะส่งวันไหน ส่งก็คือเราเจอกันเราค่อยตรวจแล้วกันเนาะ เอาแบบนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พบกันเพียงเท่านี้นะคะ และสัปดาห์ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องบทที่2หน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะคะ ก็เจอกันในสัปดาห์หน้าก็ขอ อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ดูแลตนเองด้วยเนาะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ และเราจะได้พบกันในเร็วนี้ค่ะ คิดถึงครูอยู่ใช่ไหมล่ะ ครูก็คิดถึงนักเรียนเหมือนกันนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ